5 เทรนด์ Digital Marketing 2023 ที่คนทำธุรกิจไม่ควรมองข้าม Digital Marketing เป็นหนึ่งในเครื่องมือทางการตลาดที่ธุรกิจควรให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก เป็นเทรนด์ที่มีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลง และนำไปสู่ความสำเร็จของธุรกิจนั้นได้ จะมีอะไรบ้าง ไปดูกัน 1. Personalized Marketing Personalized Marketing คือการที่เรานำเสนอสินค้า บริการ คอนเทนต์ ช่องทางการสื่อสารและราคา ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าแต่ละรายที่ไม่เหมือนกัน โดยจะดูจากพฤติกรรมของลูกค้าเป็นหลัก ซึ่งจะเป็นตัวช่วยให้ลูกค้าเกิดความประทับใจและตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้น 2. Artificial Intelligence AI คือเทคโนโลยีทรงอิทธิพลที่จะช่วยให้ตอบสนองพฤติกรรมของลูกค้าที่ก้าวเข้าสู่โลกดิจิทัลมากขึ้น ซึ่ง AI เป็นตัวช่วยสำคัญที่จะทำให้เราวางแผนกลยุทธ์ด้านการตลาดโดยใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่า และตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าอย่างตรงจุดมากขึ้น 3. Email Marketing หลายๆ คนมักจะมองข้าม แต่แบรนด์ใหญ่ ๆ ทั่วโลกยังคงใช้อยู่โดยส่งจดหมาย เพื่อให้ข้อมูล เคล็ดลับความรู้ แนะนำสินค้าบริการรวมถึงนำเสนอโปรโมชั่น ซึ่งวิธีนี้ยังคงได้ผลดี เพราะมีสิ่งที่จะแย่งความสนใจน้อยกว่าแพลตฟอร์มอื่น ๆ ทำให้ลูกค้ามีโอกาสเห็นคอนเทนต์ที่เรานำเสนอได้มากขึ้น 4. Video Marketing เป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงที่สุดในยุคนี้ ที่สามารถสร้าง engagement ได้มากพอสมควร เช่น วิดีโอใน TikTok หรือ Reel ใน Instagram และเราควรศึกษาได้แล้วว่าธุรกิจของเราควรทำคอนเทนต์วิดีโอแบบไหนที่จะดึงดูดความสนใจจากกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย 5. Influencer Marketing นับเป็นเครื่องมือสื่อสารการตลาดที่ช่วยสร้างการรับรู้และการมีส่วนร่วมแก่ธุรกิจได้เป็นอย่างดี ได้รับความน่าเชื่อถือและเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ โดยสามารถใช้ได้หลายแบบขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของธุรกิจในช่วงเวลานั้นๆ เช่นเรามีกลุ่มเป้าหมายเป็นใคร นำเสนอคอนเทนต์แบบไหน มีงบประมาณเท่าไหร่ ดังนั้น การทำแบบสำรวจเก็บข้อมูลของลูกค้าจึงเป็นสิ่งสำคัญ โดย EnableSurvey เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยให้คุณเก็บข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ